Palazzo นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมวิวนะครับ สวยมากนะครับ อากาศดีมากนะครับ เมื่อคืน ยี่สิบ องศาเห็นจะได้ วิวนะครับ มีสร้างหลวงพ่อด้วยไม่ทราบหลวงพ่ออะไรเหมือนหลวงพ่อโตเลย แต่เพื่อนบอกว่าไม่ใช่นะครับจำชื่อไม่ได้แล้วสวยมากนะครับวิวสุดยอด มีน้ำตกด้วยนะครับ นี่ไงชาร์จหมูอยู่นี่ไง
ไม่ไม่ใช่เขา
วายวายเมื่อคืนใครเมาทิ้งตัวพาไปห้องน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอโทษนะ ภาพที่ไม่สวยอย่าพยายามลงรายการเวลาเรื่องเล่ามันดูไม่ดี เอาภาพแบบดีๆลง เพราะรายการคนละอิจฉาเราเยอะ
ท็อปอย่าลืมส่งให้เหมียวด้วยนะท็อป
อะไร ส่งรายการหรืออะไร
ส่งรายการอะไรจะออกรายการอะไร
ฮะ
ส่งรายการ
รายการท็อปตัวเอง
อ๋อฟังไปส่งรายการ นึกจะให้ส่งรายการอะไร
นี่ วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยฉันจะจัดงานคู่กันกับงานแต่ง
โอเค
ไม่เลยบ้านเนี่ย
อ่ะท็อปท็อปอ่ะ หน้าด่าน
แล้วถ่ายวิดีโอแกมาขึ้นไหวอะไรทางนี้ล่ะ
ฉันก็อยากนั่งด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ก็เหมือนคู่นี้คู่นี้ก็เหมือนเขาถ่ายวิดีโอเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายภาพให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดนี่